มันเกิดการขัดข้องครับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานมือไม่หัดเลยสิ ซอยไม่เบิ้งเนาะครับไม่หนาสามสองตับครับ เลยเลยแบบซ่าๆไปตามภาษาผมนี่ละแม่นบ่ครับสร้างสัจใจครับ
นะครับ
ยังฝาก เพื่อนๆในกลุ่มอย่างน้อยบ่เนาะ
บ่มีอะครับมื้อนี้ ครับฮ้อนหลาย
ครับ กันจังใดกันเบิ้งก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้ผู้ชมมีความสุขครับเดี๋ยวผมเลยเบิ้งเด้อ เอาครับสร้างจัดใช้ครับเอาแบบซ่าๆครับ เห็นบ่ ไปครับเอาดีครับ ไปครับสู้ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เป็นไงครับ
เห็นไหมครับเอาดีขนาดครับหวานจ้อยเลย
หวานใจป่ะ
บกคือไม่ขีครับ
ไอ้กูตายย้อนลงสาไปเลย ย้อนตกสาไปเลย
โอ้อัตคัดไรครับผมมีคนถอดไหมครับ <laughs> อู้ครับ ขัดของครับ กะ ยังไดกัน ผู้เบิ้งกะ ขอให้มีความสุขเด้อครับเด้อผมมีลงคลิปให้เบิ้งเลยดอกครับ มันติดตาครับ แบบนี้เด้อครับ